พรีเมียร์ Sport Update ผลการแข่งขัน Matchday ที่ สิบเก้า มีแข่งกันอีก สี่ คู่ที่เหลือ คืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคมต้อนรับปีใหม่ ผลแข่งขันเสมอทั้ง สี่ คู่ และมีสกอร์แค่คู่เดียวดังนี้ คู่แรก เจ้าถิ่นอินซีปราสาทเรือนแก้ว Crystal Palace เสมอกับเจ้าสัวน้อย Fulham ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ทั้งสองทีมมีเพิ่มอีกทีมและ หนึ่ง คะแนน และมีคะแนนเท่ากันที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน แต่เจ้าถิ่นประตูได้เสียดีกว่าอยู่อันดับ สิบ ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับ สิบเอ็ด อีก สาม คู่ที่เหลือสกอร์เดียวกัน เจ้าถิ่นหงแดง Liverpool เปิดบ้านแบ่งแต้มเสมอกับยุงทอง Leeds United ไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เก็บเพิ่ม หนึ่ง คะแนนทั้งคู่ Liverpool อยู่อันดับ สี่ ลีดอยู่อันดับ สิบหก แมวดำ Sunderland แบ่งแต้มเสมอกับเรือใบสีฟ้า Manchester City ไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เก็บเพิ่ม หนึ่ง คะแนนทั้งคู่ Sunderland อยู่อันดับ เจ็ด แมนซิตี้อยู่อันดับ สอง ผึ้งน้อย Brentford แบ่งแต้มเสมอกับไก่เดือยทอง Tottenham Hotspur ไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เก็บเพิ่ม หนึ่ง คะแนนทั้งคู่ Brentford อยู่อันดับ เก้า สเปอร์อยู่อันดับ สิบสอง